ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับทุกคน คลิปนี้ผมก็พาทุกคนมายัง อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กอีกรอบนะครับผมก็ ตั้งใจจะมา ขุดรังปลากระสูบรอบสองนะครับรอบที่แล้วนี่ก็พลาดนะครับเอาคันเบ็ดมาคันเดียวชุดใหญ่ชุดเดียวนะครับผมทริปที่แล้วนี่ปลาถือว่า กินเหยื่อเล็กเลยนะครับผมผมตีเหยื่อเล็กไม่ได้นะเพราะเอามาชุดเดียวนะครับทริปนี้ก็เลย มาแก้มือนะครับเอามาสองชุดนะครับชุดนี้นะครับผมเป็นสปินหนึ่งชุดนะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวเราไปลองลุ้นกัน จะเจอปลากระสูบหรือเปล่าทริปนี้จะคิดถูกหรือเปล่านะครับที่เอา ชุดเล็กมาเล่นด้วยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไป ลุยกันเลยนะครับกับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะฮะ โอเคครับผม อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้ก็จะเป็นชุดนี้นะครับชุดใหญ่ อีกชุดนะครับผม Abu Garcia Revo STX นะครับผมก็ มาคู่กับ Fenwick Black Hawk นะครับตัวนี้ อีกชุดก็จะเป็นคันสปินนะครับผม Abu Garcia MaxproSPสิบ นะครับก็มาคู่กับคัน Fenwick Eagle Traveller นะครับผมก็ตัวนี้สาย พี อี ศูนย์จุดหก นะครับผม พร้อมบินใส่ฝูงปลากระสูบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดใหญ่สายงัดนะครับผมตรงไหนมีตอก็จะใช้ชุดนี้นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ลองลุ้นกันดูนะครับจะเจอหรือเปล่านะฮะโอเคครับ ลุย เอา
เรียบร้อย
โดนแต่หัววันเท่าล่ะ
โดนเต็มๆเลยต่อ
โอ้โห
มันมันยุบยวบเหมือนไม่ใช่ต่อเลย
แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
ตีไม่ไกลแล้วเนี่ย
โหทางลงแบบ
ไม่ใช่ต่อ
เชือกเหรอ
น่าจะเชือกหรืออะไรสักอย่างยุบยวบยังไง
ถ้าหินลื่นนี่กิ้งเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ต่อจะ
น้ำลงอย่างเยอะเลย เขาก็ตีตกๆนะวันนั้น โอ้เข้ามาเลี้ยงมังจ๊อบ สวัสดีครับ
ประจวบบัดดี
ครับได้กี่ตัวแล้วครับ
ตรงนู้นเข้าไหมนะจวบ
ใครปล่อยลมยางผมอ่ะ
แน่
เนี่ย
โอ๊ตแน่เลยเห็น ไวๆตรงนั้น
<laughs> เอาจอดรถไว้นู่นเหรอครับ
ผมลงจากนู่นมา
เอา ทำไมปั่นมาง่ายๆวะเนี่ย
โดนยัง
ยังเลย
โดนแล้วเนี่ยครับ
โตอ่ะ
เนี่ยโดนโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ปลาแล้วโตอ่ะ
ว่าทำไมมันหนัก แล้วจบได้ตรงไหนเมื่อวานเนี่ย
นี่แหละนั่งกันนะตั้มอยู่นี่แหละ
ตรงไหนตรงเนี้ย
มันเข้าเข้าสายวะเอ้ย เข้าสายเรานี่วะนั้นเออนั้น
นะตั้มโดนไปห้าห้าตัวมั้งเมื่อวาน
อืม จอบจอบ
ปากตอ
ฝังสายวะขาดไหมไม่ขาดหรอก
น้าน้าตั้มบอกฝากต่อไว้ห้าเขาอ่อยไว้ห้าตัวแล้ว
อ่อยไว้อ่อยตีใหญ่ๆเหยื่อเล็กไม่เอาเลย
นาน
โอ้ตายแล้วเปลี่ยนแล้วงั้นเอากลางๆแล้วกันถ้างั้นนะเฮ้ยปลาอะไรนะ
ตีจิบตีจิบ ตีจิบ
เราไปตีใส่มันทำไม
แต่ โอ้ยโดนโอ้ยต่อ
โดนเลยเราไปตีใส่ปลาอะไรก็ไม่รู้
เอาเกี่ยวหมดแหละเอาหมดแหละ ขอให้มันโดนก่อนเถอะใช่ไหม
โอ้คนละสองสามคันเลยอะกะงัดโตเต็มที่มา
รอบที่แล้วคันใหญ่มาไง เหยื่อเล็กตีไม่ได้กัดเหยื่อเจ็ดกรัมรอบที่แล้วอ่ะ
แล้วเราก็เอาเจ็ดกรัมมาเพียบเลย เอาใจไม่ถูก
แต่ผมก็ตีเจ็ดกรัมอะไรประมาณ
ฮะ
ผมก็ได้เจ็ดกรัมเลย
เฮ้ยอะไรขึ้นเม็ดเม็ดเนี่ย
เอาเอากลางๆแล้วกันเอาสิบกรัมแล้วกันนะ แน่
ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันไม่เอาตอนะ เมื่อเมื่อวานนี้กัดเช้าไหมครับหรือกัดบ่ายเหมือนเดิม
ผมนั่งประมาณสองโมง นั่งสักพักนึงแล้วตามก็ตามมา
อืม
มาไม่ไม่รู้นะตั้มมันนี้
ทางป่าทางนั้นผมนะ ไม่ค่อยได้ตีไม่ได้ตีเลย
มันกัดยังไงเนี่ยนะจวบ
เหมือนเดิมชากเลยหน้าดิน
ยกยก ยก ไม่ยกยกหรือกอมาเลย
กอมาเลยผม
เหรอ
กอถ้าเป็น
กัดยังไงดิ
กอไวเลย
ถ้ามันเอาหางกัดนี่ก็จะแปลกๆหน่อยนะ
อืม
<laughs> โอ้ย
ไม่ผ่านไปจับ
เดี๋ยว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 ทำให้ดูมันกัดไงนี่
มันกัดสายหน่อยตรงเนี้ย
อ๋อมันมันไม่กัดเหยื่อใช่ไหมครับ
กัดสาย
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ย้ายที่นะจวบบอก
<laughs> ตอนเช้าเช้าอารมณ์ดีอยู่ แต่สายมาถ้าปลาไม่กัดเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มไม่เล่นแล้ว
รู้สึกไม่ไหวแล้ว
เริ่มเครียดแล้ว
ขอขอขอกินก่อนแล้วกัน นะจวบกินข้าวครับ
ผม
บอกกินข้าวยัง
ปลายังไม่กินเลยคนกินก่อนแล้วว่า
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
น่า
นาน
อ๋อ เข้าต่ออีกแล้ว
ไอ้นี่มันหมานจังวะ
ทำไอ้นี่เดี๋ยวผมขับรถเลาะไปตกปลาน้อยแถวตอเล่นดีกว่า
นู่นน่ะนะ
มีแบ็คพอได้อยู่ปลาน้อย
โอ้ยจ๊อบ พากันเล่นอะไรเนี่ย อือหือ
ออกด้วย
ศูนย์จุดหกด้วย ออกเหรอ
ออกแล้ว
ผมผมไม่ออกน่าจะต่อใหญ่
เฮ้ย
มันน่าจะเป็นกิ่งไม้ค่อยๆดึงมันก็ออก
อือ เราใส่ ศูนย์จุดหก ก็พิ้วดีว่ะตีสบาย ตีสบายนะแต่งัดตอนลำบาก
ไปไหนครับ
อืมเอาแต่เช้าเลยวันนี้ ตีแต่เช้า
ทำไมสายไม่
เหยื่อมีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกทีเนี้ย
มาก็โดนไปสามตัว เมื่อวาน
หืม
ผมรู้ว่าตออยู่ตรงไหนก็ตีใส่นั่นแหละ ปลาอยู่กับตอ ปลาอยู่กับตอ
เฮ้ยโดนเหรอ
อืม
ก็ไปทำอะไรให้ตกใจใช่ปะ
<laughs>
ยึดอยู่นั่น
อะไรอะต่อจับ โดนสิ โดนสิจะหลับอยู่แล้วกว่าจะมา
จริงปะเนี่ย
หรือป่าวะเอ้ยหรือไม้วะ ป่าสิโอ๊ต ไหนวะป่า
ปลาน้อยดิ
โน้ปลาน้อยวะ น้อยก็ปลาแล้ววะตอนเนี้ย <laughs> ตั้งจะหลับอู้ดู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  เราต้องเล่นสายหวานซะแล้ว หลุดแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปทางไอซีว่า
เอ้า ทำไมงั้นเนี่ย
อย่าเพิ่งไป มาก่อนนี่นี่อย่าเพิ่งไป <laughs> มันตัวเล็กครับ ผมดูแล้วมันตัวเล็ก <laughs> เกือบรอดแต่ไม่รอด นั่น ต่อเมื่อกี้นะ อะไรวะ ว่าแล้วถ้าปั่นๆมาอย่างนี้โดนอีกแล้ว ก็โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ขยับหมายมาเรื่อยๆนะครับจุดแรกที่ผมลงผมก็โดนไปสองตัวนะครับผม ไม่ใช่ปลานะครับ <laughs> เหยื่อขาดไปสองตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ลองเลาะย้ายหมายมาเรื่อยๆก่อนนะครับจุดนั้นก็ปลาไม่ค่อยเข้านะฮะ เผื่อจะเจอจุดเด็ดนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวลองไปลุ้นข้างล่างกันฮะ อื้อหือ โอ้ยกระสูบน้อย โอ้ยเล็กเกิน <laughs> โอ้ เจอแต่ไซส์เล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ไม่กล้าล้วงตรงนี้ว่ะ หลุด
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ปลามอยู่นี่ว่ะ เนี่ย เป็นกระสูบน้อยอีกนะฮะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะครับปล่อยจมปล่อยจมนะครับ โอเคผมเดี๋ยวลองลุ้นกันต่อนะครับ
ผมจะไปแม่น้ำแล้วเนี่ย
สองรอบแล้วนะหมวกเหล็ก
ลองล่องอย่างนี้เลย ให้มันรู้ไปเลย
ในในตอนี่เลยไง จะลงตอไง
ล่องอยู่ข้างในนะ
อ๋อ
เอาให้มันรู้ไปเลย รีบจับ จะได้ขยับออก ใช่ไหม
อืม
คงไม่ย้อนไปหาไม่จบแล้วนะ
ไม่รู้ว่ะ
ฮะ
แล้วแต่นะ
แต่ที่ไปปะล่ะ ลองดู
เนี่ยมันอยู่เนี่ยโอ๊ตโอ๊ย
ตาแล้ว
เฮ้ย ปลานะโอ้ตัวน้อยว่ะ โอ้ เจอแต่ตัวเล็กๆนะครับโอ้โหเขาชุดเล็กมา นี่ เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยไปเลยนะครับ ปลาจะอยู่บนดินแนวดิ่งๆนะครับเดี๋ยวลองเผื่อเจอตัวใหญ่นะครับ นี่ก็เล็กมากนะครับ แต่ช่วงปลาหายากนี้ตัวเล็กก็ได้เล่นสนุกนะครับผม โอเคตัวนี้เราปล่อยไปนะครับ อย่าเกินนะครับ ไปเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวลุยกันต่อนะเผื่อมีไซส์ใหญ่ๆนะครับ ติดต่อเท่าไหร่ใกล้
เดินสายบาทที่เป็นร่องแล้วไม่ได้
อุ้ยอยู่ใกล้ๆจริงๆด้วย
โดนเหรอ
โดนโดนโดน
โปรผ่านแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ ตื่นเต้วตื่นเต้วเลย ปลาอยู่ใกล้ๆจริงๆด้วย กัดเต็มไหม เอาสวิงด้วยปะช้อนด้วยปะ ฮ่า อุ้ยอุ้ยสวิงสวยนะจ๊อบ
สองพันห้า
<laughs>
ขายอย่างเดียวตอนนี้
ไปทำอะไรขายอย่างเดียวอ่ะ
มาแล้ว ปลาอยู่ใกล้นู้น นี่นะครับผมก็เป็นไซส์ไม่ใหญ่มากนะฮะ โอเคครับ ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขยับหมายออกมาด้านนอกอีกรอบนะครับ ขับเข้าขับออกนะเพราะวันนี้เอารถมอเตอร์ไซค์ลงมาด้านล่างนะครับ ขับได้ตลอดแนวนะครับของแนวอ่างนะครับผม ก็ทริปนี้ก็ถือว่า ไม่ได้ตามผลคาดหวังนะว่าจะมาบุกรังปลากระสูบเอาชุดเล็กๆมาเล่นนะครับวันนี้ปลาก็ถือว่าเข้าไม่ดีนะครับผม แต่ก็ยังจะถ่ายคลิปต่อนะครับเพื่อ สื่อให้เห็นบรรยากาศสวยๆนะครับผมถึงผมออกหมายมาไม่ได้ปลาแต่ก็ ถือว่ามีความสุขนะครับได้ธรรมชาติมาฝากกันนะครับผมนี่นะครับ กับหมายสวยๆแบบนี้นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่ออีกสักหน่อยนะครับถ้าไม่มีตัวเพิ่มก็ถือว่า ออกมาสัมผัสบรรยากาศวันหยุดวันหยุดจากงานทำงานนะมาพักผ่อนนะครับ โอเคครับผมลุยกันต่อนะฮะ
ก็มันกัด
อยู่ตามชายป่าเนี่ยชายแหน่นี่แน่เลย โห กล้าปล่อยจมไหมเนี่ย เนี่ยมันขึ้นอยู่นี่ใกล้ๆเนี่ย
ขึ้นไหม
อ๋อโดนโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนอยู่ครับ มาครับ ไปละ <laughs> ไปละ ครับ อืม มาลองครับมาลอง น่า <laughs> จะอยู่แถวชายแหน่นี่แหละครับ ตีแหน่เลาะช่องนี้ครับ แล้วก็ปล่อยจมพื้นแล้วก็ปั่นมาเลยครับ แต้มนะครับผมยกนะครับ <laughs> ครับ ก็นี่นะครับผมเตรียมชุดเล็กๆมา เล่นกระดี่เล็กๆนะกระดี่ตัวนี้ห้ากรัมนะครับผมก็ได้เรื่องนะครับก็พอได้เล่นสนุกนะครับผม นี่คือบรรยากาศอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะฮะ โอเคครับ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับทริปนี้นะครับผมที่ผมพามา บุกรังปลากระสูบนะครับผมที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับผมก็ทริปนี้ก็เตรียมอุปกรณ์มาสองชุดนะครับตั้งใจที่จะมาลุยเต็มที่นะครับผม แต่ทริปนี้ก็ถือว่าลุยสุดๆแล้วนะครับก็เสียเหยื่อไปสี่ตัวแล้วนะฮะ แต่ปลาก็ถือว่ากัดยากนะทริปนี้แล้วก็สภาพหมายลมแรงนะครับผม แต่ก็พอได้เล่นสนุกนะครับเจอปลากระสูบมา สามสี่ ตัวนะฮะ โอเคก็ผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้ ออกหมายลุยตกปลาให้ทุกๆคนได้ชมกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ